ตะคริวอ่ะ
โอ้
โอ้โฮเคยเป็นไหมก่อน
เออ น้ำแข็งเคยเป็นตอนท้องที่รู้จัก
อา ๆ ตอนท้อง
อันนี้คือเป็นบนที่นอนเลยปะ
ไปบนที่นอนแบบโอ้
อาดอมเคยเป็นไหม
อ๋อ
โห
ตะคริว?
เคยเตะบอลเล่นกีฬาเล่นบาสแบบเนี้ย
โอ้โฮ คุณผู้ชม ตอนที่มันเกร็งนะ
เราต้อง
ค่ะ
คือโอ้โฮ
เหยียดด้วย
มัน มันปวดแบบ ปวดแบบไม่รู้จะทำยังไงอะอะ
ใช่
ขึ้นมาเป็นลูกใช่ไหมตรงเนี้ย
เออ
ใช่ แบบน้ำแข็งปวดร้องไห้เลยอะ
เออ
คุณผู้ชมและเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะคือผู้ชายคนนี้เขาเป็นแล้วเขาไปซื้อยาชุดมากินแต่
ครับ
โอ้
ทีนี้กินไปนี่ถึงชีวิตเลยนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นก็เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเกิดอาการตะคริวได้อะค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.บางปะกงไปตรวจสอบเพราะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าที่ตำบลบางบัวบางบัวอำเภอบางปะกงที่ฉะเชิงเทราบนที่นอนเลยเนี่ยไปเจอศพของนายไพรินชูไทยสงฆ์อายุสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะนอนหงายไม่ได้ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้มีบาดแผลอะไรตามเนื้อตามตัวค่ะแล้วเนี่ยคนนี้ นางสาวน้องนุชพันนอกเป็นภรรยาของคนตายนั่งอยู่ข้างศพสามีเลยเล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ยเป็นตะคริวที่ขาแล้วก็ไปซื้อยาชุดมากินเองแต่ เวลาที่เภสัชอ่ะเขาแจ้งว่าจะต้องกินกี่เม็ดกี่เม็ดสามีเธอเนี่ยกินมากกว่าที่เภสัชสั่งพอยาหมดปั๊บปวดมากขึ้นก็ไปซื้อยามากินเองคราวนี้ก็กินมากกว่าเดิมอีกค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ
คิดดูดิคือกินแบบวันเดียวหมดแผงเลยอ่ะ
อืม
โอ้โฮ
บอกว่าให้กินทีละเม็ดหลังอาหาร
อืม
สามครั้งแล้วยาก็มีสามอย่างมันกินทีละสองหมดเลย
เป็นหกเมตร
เออ
ทำไมมันกินเยอะขนาดนี้
เนี่ย ก็ยาซื้อมายาซื้อมาวันยาซื้อมาบอกว่าไม่กินหมดแล้ววันไหน
เฮ้ยดูดิ เมื่อวานเนี่ยมันกินหมดแผงเนี่ย
โอ้
โหนี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ
ใช่
อืม
สารภาพเลยเคยเหมือนกัน
อ่า
ประมาณว่าเภสัชกรเนี่ยก็เขียนกำกับมาให้แล้ว
อา
อ่าอ่าอ่า
นะเออกำกับหน้าแผงแล้วว่ายานี้กินกี่เม็ด
อา อา
เวลาไหนของวันบ้าง
อา
อยากหายเร็วอยากหายไวอย่างเงี้ยเหรอ
เราอยากหายเร็วไง
อืม
ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม
แล้วประเภทที่ว่า เฮ้ย เมื่อเช้าลืมว่ะ กลางวันก็เลยเบิ้ลไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้ ลืมแล้วลืมเลย กินตามมื้อครับ
ครับ
อืมนี่แหละคุณผู้ชมแล้วเมียก็เล่าให้ฟังด้วยนะพอกินยาหมดแผงปุ๊บเนี่ยโอ้ยผัวเริ่มมีอาการชักเกร็งหายใจไม่ออกเราบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเมียก็รีบโทรแจ้งรถพยาบาลค่ะแต่ตอนนั้นนี่คือสามีน่ะเสียชีวิตก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงอีกนะคะเบื้องต้นก็ต้องนำร่างของนายไพรินส่งไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปเพราะฉะนั้นเตือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของตะคริวเนี่ยพูดถึงอาหารที่มันจะช่วยได้ก็คืออาหารที่มีโพแทสเซียมแล้วก็สารอาหารอื่นๆที่จะลดความเสี่ยงเรื่องการเป็นตะคริวอย่างกล้วยเนี่ยไม่ว่าจะกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่เนี่ยทานได้หมดนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีมะเขือเทศส้มแคนตาลูปนมพวกปลาเล็กปลาน้อยที่ทานทั้งตัวได้อะ
อืม
รวมถึงถั่วอันนี้ค่ะเผื่อใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆลองทานอาหารพวกนี้ดูนะคะ
อ่า คือง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยคือเดี๋ยวนี้เราเห็นเวลากีฬาต่างประเทศน่ะ
ครับ
อืม
พอนักเทนนิสเขาตีเทนนิสเสร็จปั๊บระหว่างระหว่างระหว่างเซตอ่ะไปนั่งให้ทำไมชิลจังว่าเปิดแกะกล้วยหอมกิน
เออแกะกล้วยกินใช่ไหม?
ค่ะ
กล้วยหอมมีโพแทสเซียมครับ
ครับ
คนที่เป็นตะคริวเนี่ยอาจจะเกิดจากการขาดโพแทสเซียมนะไปซื้อกล้วยหอมกินเบื้องต้น
อืม
ค่ะ